โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เล่นหุ้นกระจุกปะทะลงทุนกระจาย คำถามสำคัญข้อหนึ่งที่นักลงทุนทุกคนจะต้องตอบให้ได้ก่อนที่จะเริ่มต้นเข้ามาลงทุนอย่างจริงจังก็คือ เราจะลงทุนในทรัพย์สินประเภทไหนและอย่างละประมาณเท่าไหร่ นี่คือคำถามสำคัญข้อแรกที่จะบอกว่าเรามีความเสี่ยงแค่ไหน โดยหลักการแล้ว ถ้าเราลงทุนในทรัพย์สินเพียงอย่างเดียว หรือน้อยอย่าง เช่น ลงทุนในหุ้นเพียงอย่างเดียว ความเสี่ยงก็จะสูงกว่าการลงทุนในหุ้นบวกกับพันธบัตร แต่ในขณะเดียวกัน โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนก็อาจจะสูงกว่าด้วย สำหรับผมซึ่งเติบโตมาด้วยหุ้น และคิดว่าสามารถเลือกหุ้นลงทุนที่ปลอดภัยพอสมควร ผมเลือกที่จะลงทุนในหุ้นแทบจะอย่างเดียว ทรัพย์สินอื่นที่มีรวมทั้งหมด น่าจะไม่เกิน 5% ของความมั่งคั่งทั้งหมด นี่ไม่นับเงินสดที่บางครั้งก็มีมาก บางครั้งเป็น 10 หรือหลาย 10% แต่ก็ถือเพื่อรอซื้อหุ้นเท่านั้น แต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว การกระจายถือทรัพย์สินหลายๆอย่าง ซึ่งมักจะรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วยนั้น จะช่วยลดความเสี่ยงได้ดี อย่างไรก็ตาม ผลตอบแทนการลงทุนโดยรวมก็จะไม่สูงมาก การที่จะหวังรวยจากการลงทุนอย่างรวดเร็วก็เป็นไปได้ยาก เขาควรจะหวังว่ารวยจากการทำงานมากกว่า สำหรับคนที่เลือกลงทุนในหุ้นอย่างมีนัยสำคัญนั้น คำถามสำคัญก็คือ เราจะเลือกลงทุนในหุ้นไม่กี่ตัวในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ยิ่งลงทุนในหุ้นน้อยตัว เช่น ถือหุ้นตัวเดียว หรือบางทีเรียกว่าเล่นหุ้นทีละตัว เราก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงขึ้น และอาจจะรวยไปเลยถ้าเราเลือกหุ้นถูกตัว นี่ก็คล้ายกับ เจ้าของบริษัทที่เอาหุ้นเข้าตลาดที่เหมือนกับถือหุ้นเพียงตัวเดียวในพอร์ต ถ้ากิจการหรือหุ้นดีมาก เจ้าของก็รวยเป็นเศรษฐีหุ้น แต่ถ้ากิจการไม่ดีหรือเลือกหุ้นผิดตัว ก็อาจจะขาดทุนหรือเจ๊งได้เหมือนกัน ดังนั้นความเสี่ยงก็จะสูง ตรงกันข้าม ถ้าลงทุนแบบกระจายการถือหุ้นหลายๆตัว หรือซื้อหุ้นทั้งตลาดผ่านการถือกองทุนรวมอิงดัชนี โอกาสที่พอร์ตจะได้รับผลตอบแทนสูงลิ่ว ก็มักจะลดลงและลดลงเรื่อยๆตามจำนวนหุ้นที่ถือ อย่างไรก็ตาม โอกาสที่จะขาดทุนจากหุ้นมากๆ หรือเจ๊งไปเลยนั้นก็มักจะต่ำมาก เหตุผลก็เพราะว่า เมื่อมีหุ้นมากขึ้น ผลตอบแทนของแต่ละตัวก็มักจะเฉลี่ยหรือหักลบ กันไป มีโอกาสที่ทุกตัวจะดีขึ้นพร้อมกันหรือแย่พร้อมกันก็มีน้อย ผลลัพธ์ก็คือเราก็มักจะได้ผลตอบแทนดีพอใช้ น่าจะประมาณ 10% ต่อปีในอดีต และ 6-7% ต่อปีในอนาคต ถ้าหวังรวยจากการลงทุนในหุ้นก็น่าจะยาก วิธีที่จะรวยก็จะต้องหาเงินมาเติมมากขึ้น และลงทุนให้นานมากขึ้น จะหวังรวยเร็วไม่ได้ นักลงทุนที่สร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นอย่างโดดเด่นมีชื่อเสียงระดับโลกอย่างวอเร็น บัฟเฟตต์และอีกหลายๆคนนั้นต่างก็ใช้กลยุทธ์ลงทุนในหุ้นน้อยตัว หรือเรียกว่าลงทุนแบบกระจุกตัวหรือ Focus Investment ความหมายของมันก็คือหุ้นใหญ่ที่สุดเพียงไม่กี่ตัวมีมูลค่าถึงกว่า 50% หรือ 70% ของพอร์ตทั้งหมดในช่วงที่พอร์ตของบัฟเฟตต์ยังไม่ใหญ่และมีชื่อเสียงระดับประเทศนั้น ครั้งหนึ่งเขาเคยมีหุ้นตัวเดียวคิดเป็น 50% ของพอร์ต และในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ก็มักจะมีหุ้นไม่กี่ตัวเป็นหุ้นหลักๆที่รวมกันแล้วน่าจะเกิน 50% ของพอร์ต และนั่นก็มีส่วนที่ทำให้ผลตอบแทนของเขาดีเยี่ยม ต่อมาเมื่อพอร์ตเขาโตขึ้นมาก จนมีมูลค่าติด1ใน10บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ จำนวนหุ้นก็มากขึ้นเรื่อยๆ และผลตอบแทนก็ต่ำลงเรื่อยๆ ว่าที่จริงผลตอบแทนของบัฟเฟตต์ในช่วง 20 ปีหลังนี้ น่าจะเหลือไม่เกินปีละ 10% โดยเฉลี่ย และไม่ต่างจากผลตอบแทนของดัชนีตลาดมากนัก อย่างไรก็ตาม อานิสงส์จากผลตอบแทนช่วงแรกที่ดีเยี่ยม ทำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยกว่า 50 ปีของบัฟเฟตต์ยังคงสูงมากถึง 20% ต่อปี กลายเป็นตำนานที่หาคนเทียบได้ยาก การลงทุนในหุ้นน้อยตัว เช่นตัวเดียวหรือน้อยตัว ก็มีค่ามากกว่า 80% ของพอร์ตนั้น ถ้าจะพูดในเชิงวิชาการ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องของการเล่นหุ้นหรือการเก็งกำไร ไม่ใช่เป็นการลงทุนในตลาดหุ้น ดังนั้นโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงลิ่วก็จะมี เช่นเดียวกับที่จะมีโอกาสขาดทุนและเจ๊งได้มากกว่า นักเก็งกำไรระดับโลกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก เขาสามารถร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีระดับประเทศของสหรัฐได้ จากเดิมเป็นเด็กเคาะกระดาน เขาคือเจสซี่ ลิเวอร์มัวร์ ผู้น่าจะเล่นหลักทรัพย์ตัวเดียวหรือน้อยตัวในช่วงแต่ละเวลา สิ่งที่เขาเล่นในตอนนั้นก็มักจะเป็นการซื้อขาย commodity ที่สามารถใช้ margin ซื้อหลักทรัพย์ได้เป็น 10 เท่าของเงินที่มี โดยวิธีนี้เขาจึงสามารถเข้าไป corner หรือซื้อโภคภัณฑ์บางอย่าง เช่น โลหะเงิน หรือถั่วเหลือง หรืออาจจะเป็นหุ้นด้วยก็ได้ จนแทบจะหมดตลาด ส่งผลให้ราคาขึ้นไปมาก ซึ่งทำให้เขาขายทิ้งและรวยมหาศาลในบางช่วงบางตอนของชีวิต อย่างไรก็ตาม บ่อยครั้งเขาก็ขาดทุนจนล้มละลาย โชคไม่ดีที่การล้มละลายครั้งสุดท้ายของเขาทำให้เขาตัดสินใจฆ่าตัวตาย ผมเองคิดว่าถ้าจะรวยจากหุ้นโดยที่ไม่ได้มีเงินตั้งต้นมาก และไม่ได้มีเวลาในการลงทุนยาวพอ สิ่งที่ต้องทำก็คือการลงทุนแบบโฟกัส หรือลงทุนอย่างกระจุกในหุ้นน้อยตัว เพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าปกติ แต่นี่ก็ต้องรับความเสี่ยงที่สูงขึ้น และวิธีที่จะลดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ก็คือ การลงทุนแบบ Value Investment พันธุ์แท้ แบบ วอเร็น บัฟเฟตต์ หรือ เบน เกรแฮม โดยเน้นการลงทุนในหลักทรัพย์ที่มี Margin of Safety สูง ซึ่งความหมายก็คือซื้อหุ้นที่มีมูลค่าที่แท้จริง โดยวัดจากผลประกอบการระยะยาวเทียบกับราคาหุ้นที่จะต้องต่ำกว่ามากพอ ไม่ใช้ Margin หรือการกู้เงินเกินกว่าเงินลงทุนของตนเอง ประเด็นว่าเราควรถือหุ้นหลักๆกี่ตัว และในจำนวนเท่าไหร่นั้น คงไม่มีสูตรตายตัว อาจจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน โดยส่วนตัวผมเองนั้น ในช่วงเวลากว่า 20 ปีของการลงทุนเต็มร้อยแบบ VI นั้น หุ้นใหญ่ที่สุด 5 ตัวของผม จะคิดเป็นประมาณ 70% ของพอร์ตทั้งหมดเกือบตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม มีช่วงเวลาน้อยมากสำหรับหุ้นใหญ่ที่สุดที่จะมีขนาดถึง 50% ของพอร์ตโดยรวม ผมเองคิดว่าผมลงทุนแบบค่อนข้างกระจุกแบบนี้มานานมาก โดยไม่ได้วางแผนมาก่อน มันเกิดขึ้นหลังจากผมลงทุนไปแล้ว และมันก็น่าจะดี โดยเฉพาะในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่สูง เพราะผลตอบแทนของพอร์ตโดยรวมนั้นติดลบเพียง 3 ปี ในเวลา 22 ปี และก็ขาดทุนไม่มาก อย่างไรก็ตาม นี่อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ เฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกว่า 20 ปีที่ผ่านมานั้น มันอาจจะเป็นยุคทองของหุ้น VI ซึ่งทำให้หุ้น VI ที่ผมลงนั้นให้ผลตอบแทนดีผิดปกติ และไม่ค่อยตกลงมาแรงเลย สถานการณ์แบบนี้อาจจะกำลังเปลี่ยนไป หุ้นหลัก 5 ตัวอาจจะเสี่ยงเกินไป อาจต้องเป็น 10 ตัวหรือ 12 ตัว ซึ่งมีการศึกษาพบว่าสามารถกระจายความเสี่ยงได้ดีมากเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่จะได้รับ ส่วนเรื่องหุ้นตัวใหญ่ที่สุดเองนั้น 50% ก็คงเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปแน่นอน ผมเองคิดว่าหุ้นตัวเดียวไม่ควรเกิน 30% ของพอร์ต อย่างไรก็ตาม นี่คงขึ้นอยู่กับตัวหุ้นเองด้วยว่าเป็นหุ้นที่ปลอดภัยแค่ไหน การลงทุนแบบกระจายหุ้นไปมากๆ รวมถึงการซื้อกองทุนอิงดัชนีนั้น ผมคิดว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหรือในหุ้นที่เราไม่รู้จัก เช่นในต่างประเทศ ผมเองช่วงเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนั้น ทางเลือกที่จะถือกองทุนรวมยังไม่ค่อยมี และผมเองก็ไม่ค่อยตระหนักนัก การลงทุนของผมจึงเป็นการกระจายหุ้นมากเกินไป และในหุ้นขนาดเล็กที่ผมพบภายหลังว่าไม่ค่อยมีอนาคต นั่นทำให้ผลการลงทุนไม่น่าประทับใจ ในตอนนี้ถ้าผมเลือกได้ ผมคงไม่ทำอย่างนั้น ผมคงเลือกที่จะโฟกัสซื้อหุ้นน้อยตัว แบบที่ทำในตลาดหุ้นไทย หรือไม่ก็ลงทุนในกองทุนรวมที่เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ ผมยังคงไปลงทุนในเวียดนามแน่นอน มันไม่ใช่แค่เรื่องของผลตอบแทน แต่รวมถึงการกระจายการลงทุนจากตลาดหุ้นไทย อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตด้วย 7 กรกฎาคม 2562 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร